ค่ะซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาอาหรับแว้นชาวตะวันออกกลางที่ขี่รถซิ่งป่วนเมืองพัทยาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าสภ.พัทยาเองไม่ได้นิ่งเฉยนะคะก็มีการประชุมมีการหารือมีการหาการแก้ไขปัญหานี้กันมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งจะแก้ยังไงบ้างนะมีมาตรการอะไรมีโทษยังไงนะคะเรื่องนี้ไปพูดคุยกันค่ะกับท่านพันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะคะถึงเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับ
ครับ อืม ครับ อืม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผู้กำกับคะในเรื่องของกลุ่มชาวต่างชาติตะวันออกกลางพวกอาหรับแว้นพวกนี้ค่ะเป็นรถที่เขาเช่ามาถูกไหมคะท่าน
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เช่ามาครับ
ค่ะแล้วแบบนี้นี่มันผู้ประกอบการรถเช่านี่เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ในส่วนของผู้ประกอบการรถเช่านะครับ ก็จากการที่ได้พูดคุยกันโดยตลอดนะครับ แล้วก็ปรับความเข้าใจปรับทัศนคติเพื่อให้การให้รถเช่าในพื้นที่พัทยานะครับ
ค่ะ
เป็นมาตรฐานปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพกับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็รับทราบปัญหาในส่วนหนึ่งว่าตลอดช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ พัทยาก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ปราศจากรายได้ ซึ่งในในช่วงปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่เคยเข้ามาในช่วงก่อนโควิดนะครับ
ค่ะ
ได้เข้ามาเที่ยวในพัทยาโดยเฉพาะชาวตะวันออกกลางนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีฮัจญ์ของทุกปีก็จะเลือกที่หมายก็คือพัทยาที่ที่จะเข้ามาในการพักผ่อนครับผม
อืมแล้วทีนี้จากการที่มีการประชุมไปนี่มีว่ามีการวางมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ในการเชิญมาประชุมก็ในลักษณะของตำรวจนะครับ เป็นตัวกลางที่จะช่วยแก้ปัญหาว่าปัญหามีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าทุกคนเปิดเข้าไปใน Google เกี่ยวกับพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็จะพบเลยว่าปัญหามีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วที่ผ่านมาแก้ไขปัญหาโดยวิธีการจับกุมเพียงอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อาอาจจะมีการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในการที่จะพัฒนาอย่างเป็นระบบค่อนข้างที่จะมีจำกัดในปีที่ในปีนี้นะครับ เราก็ได้เอาปัญหาเบื้องต้นเนี่ยไปนำเรียนกับท่านเอกอัครราชทูตคูเวตประจำประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้รับทราบปัญหาทางสถานทูตก็ได้ได้รับข้อมูลแล้วก็ช่วยแก้นะครับ โดยประชาสัมพันธ์กับกับนักท่องเที่ยวชาวคูเวตนะครับ กับชาวตะวันออกกลางที่เข้ามาในตอนในตอนแรกเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติแล้วก็ยึดการดำเนินการตามวัฒนธรรมของคนไทยอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งคาดว่าในปีต่อๆไปปัญหาก็น่าจะคลี่คลายลง เพราะวันนี้วันนี้ปัญหาในปีนี้เราได้นำเรียนให้กับสถานทูตคูเวตได้รับทราบแล้วในส่วนหนึ่งซึ่งผ่านมาก็ยังไม่เคยมีการดำเนินการครับ
อืมนอกจากมีการนำเรื่องไปทางสถานทูตแล้วนะคะในเรื่องมาตรการทางตำรวจเนี่ยนอกจากจับกุมแล้วมีการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
การจับกุมนะครับก็มาหลัง แล้วก็ควบคู่กันไปด้วยกับการให้ความรู้ กับ ตัวผู้ประกอบการนะครับว่าในการดำเนินการ ที่เขาทำเนี่ยมันขาดเหลืออะไรบ้างนะครับก็เป็นคำถามที่กลับมาจากสถานทูตด้วยว่า ชาวต่างชาติเนี่ยตะวันออกกลางที่มา มาเช่ารถเนี่ยไม่มีใบขับขี่เนี่ยสามารถให้เช่าได้หรือไม่ซึ่งก็ตรงกับที่เจ้าที่ตำรวจกวดขันพบ ในกรณีนี้นะครับว่ามีชาวต่างชาติ บางรายไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับเราก็จับกุมแล้วก็ขยายผล ดำเนินคดีกับผู้ให้ ให้เช่ารถนะครับตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับในอัตราโทษปรับ สองพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนหนึ่งที่เป็นการทำ ทั้งกระบวนการนะครับทั้งกระบวนการโดยที่ที่เราได้มาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมให้ ให้กับ ผู้ที่ให้เช่ารถเนี่ยได้ทราบ นะครับว่าเหตุผลที่ต้องดำเนินการเนี่ยมาจากเรื่องนี้ทำให้เราทราบปัญหาจากผู้เช่ารถก็คือว่า คนที่มาเช่านะครับมีมีใบอนุญาตขับขี่ แต่เมื่อเช่าไปแล้วเนี่ย กับมีเพื่อนในกลุ่มชาวตะวันออกกลางเนี่ยที่ไม่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยแต่ไม่ได้เป็นคนมาเช่ารถเนี่ยเอารถไปใช้ครับ
อืมค่ะ
ทำให้เกิดการจับกุมตามมาปัญหาตรงนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยก็ก็รู้สึกวิตกนะครับก็พยายามแก้ไขกันอยู่ครับ
อืม
ในเรื่องของเอกสารการให้เช่าต้องพบต้องเพิ่มเงื่อนไขตรงนี้ไปครับผม
ครับ
แล้วแบบนี้ในเรื่องของการออกใบสั่งเนี่ยคะท่านผู้กำกับคะต้องออกใบสั่งทั้งคนขี่แล้วก็ผู้ประกอบการด้วยไหมคะเพราะในลักษณะนี้มันเป็นเหมือนว่าเออมันเป็นการกระทำผิดอะท่าน
ต่อไปสั่งก็คงจะต้องดำเนินกับดำเนินการกับผู้ที่มีความผิดซึ่งหน้าก็คือเป็นผู้ขับขี่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของรถที่ตรวจยึดเนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจสอบว่าเป็นรถที่เช่ามาหรืออย่างไรก็จะเป็นกระบวนการต่อไปเกี่ยวกับการขยายผลนะครับไปถึงการดำเนินการกับ เจ้าของรถเช่าต่อครับ
อืมค่ะ ผู้กำกับคะในเรื่องของการขี่รถแบบนี้นี่มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับวัฒนธรรมไหมคะเพราะว่าบางประเทศนี่การที่ขี่รถบีบแตรเสียงดังหรือว่าฝ่าสัญญาณเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องปกตินะคะ
ก็น่าจะเป็น เป็นในส่วนของความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างในหลายๆเรื่อง เรื่องของตะวันออกกลางอาจจะเป็นพื้นที่กว้างอยู่ในทะเลทรายหรือว่าเป็นวัฒนธรรมอะไรของเขาที่ต้องใช้เสียงในการเตือนเสียงดังในระยะไกลนะครับแต่บ้านเราที่พัทยานี่ก็เป็นเขตชุมชนครับ
ค่ะ
ถ้าการใช้เสียงนี่ก็จะมีปัญหากับประชาชนครับผม
อืม
ผมก็ก็ ก็คิดได้ในมุมคร่าวๆนะครับว่า ว่ามันอาจจะเป็นในส่วนของที่เป็นภาพที่เขาเคยปฏิบัติ นะครับ แต่ว่าพอมาปฏิบัติในประเทศไทยประเทศไทยและจำนวนมากๆเนี่ยก็มีปัญหาตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ และจุดไหนของพัทยาคะนะท่านที่มีปัญหามากที่สุดนะคะ หรือว่าเป็นทั่วทั้งเมืองพัทยาเลยคะ
อืมจุดที่มีปัญหานะครับ
ค่ะ
ก็ ก็คงไม่ได้ไม่ได้เป็นจุดที่มีปัญหามากที่สุดครับ เพราะว่า ชาวตะวันออกกลางเนี่ยครับ ที่เข้ามา เราตรวจสอบแล้วในปีนี้มี สามพัน กว่าคนครับ ก็ จากการที่ลงไปหาข้อมูลจาก จากชาวชาวตะวันออกกลางที่ว่าเนี่ย ก็มีค่าเฉลี่ยในการนำเงินมาเข้าประเทศเนี่ย ประมาณ คนละ หนึ่งแสนบาทตลอดช่วงการท่องเที่ยวช่วงระยะสั้นเนี่ยฮะหลังจาก พิธีฮัจญ์เสร็จประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย ก็ หนึ่งแสนคูณกับสามพันก็ประมาณสามร้อยล้านนะครับ ที่จะเอามาใช้จ่ายในประเทศไทย ส่วนนี้ก็ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง ของการที่ได้เห็นว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวครับ ไม่ได้ว่าเป็นเป็นส่วนที่เรามองเห็นเป็นปัญหา แต่เราก็คิดว่ามันเป็นข้อที่เป็นความเข้าใจ ที่คลาดเคลื่อนที่มองจากคนละมุมก็พยายามใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดครับ ก็ตามมาโดยวิธีการกวดขัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้ละเว้นหรือยกเว้นออกไปครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ท่านผู้กำกับคะอยากจะให้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนชาวพัทยาหน่อยค่ะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่จะเข้าไปเที่ยวในพื้นที่ของพัทยาค่ะ
ก็ช่วงนี้ นะครับ จาก ผลการประเมินพัทยาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันดับที่สิบสองของโลกครับ แล้วก็ มีสิ่งต่างๆ มีความปลอดภัยนะครับ มีความพร้อมทั้งในเรื่องของสถานที่ นะครับ แล้วก็ การให้บริการของประชาชน ในพื้นที่นะครับ พร้อมที่จะ รับการมาเที่ยวของนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ มีหลายหน่วยนะครับ ร่วมกันบูรณาการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ ก็ยินดีต้อนรับ เข้ามาใช้พื้นที่พัทยาครับ ในการพักผ่อนครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ท่านผู้กำกับสภ.
ครับ
เมืองพัทยานะคะพันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิวันนี้มาร่วมให้ข้อมูลในเรื่องของกลุ่มปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของอาหรับแว้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับครับยินดีครับครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ